ปอดย่ามันแอบอยู่ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลย โอ้โหคุณผู้ชมดูเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไปแตงกวาลูกยักษ์หลงอยู่ อู้ย my god my god ใครเคยเห็นแตงกวาลูกยักษ์ขนาดนี้ ปอด
ซ่อนได้ยังไง
มันมาซ่อนอยู่ได้ยังไงน่ะ ย่าดู
เออ เออ
ปอด
มันผ่านพ้นตาเราไปได้ยังไง
แล้วมันยังไม่แก่ด้วยนะ
เออ
มันยังอ่อนอยู่นะเนี่ย FC นะฮะปกติถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้นะมันต้องแบบว่ามันต้องแก่เนาะ มันลูกมันจะขาวๆหน่อยนะถ้ามันแก่เนี่ยแตงกวามันจะแตกผิวแล้วก็กลายเป็นสีขาวๆนะแต่นี่เป็นนะยังเขียวอยู่นะครับ โอ้ยนี่แหละนะฮะ แต่เราตาดีนะเราก็มองเห็นนะครับเช้านี้ได้กี่ลูกเนี่ย นะฮะได้หัวหน้าเผ่าหนึ่งลูกนะฮะลูกใหญ่นะฮะแล้วก็ได้ลูกสมุนจ๊อกจ๊อก1 2 3 4 5 6 7 8 8ลูกรวมเป็น9ลูกนะ มีอีกไหมอ่ะ มันต้องมีสิ มันต้องแอบอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า มาออกมาออกมาออกมาให้เรากินซะเถอะ บางทีต้องมองไกลๆนะ นานเห็นไหมถ้ามองไกลๆก็จะเห็นอีก เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณผู้ชม
ผักบุ้งมันชอบน้ำเยอะๆใช่กินน้ำเก่งมาก ขนาดน้ำท่วมยังไม่ตายเลยนะย่าผักบุ้งเนี่ย มันดูกินน้ำแบบเต็มที่เลย มันก็ถ้าเกิดว่าใบมันกินอิ่มแล้วมันจะทิ้งรากทีนี้ รากมันจะกินต่อมันแบบสะสมไว้เป็นยาวเลย ย่าอย่าลืมไปเอากุ๊กออกจากตู้เย็น เอามาแล้วเหรอ โอ้ไวจัง ไม่ นี่นะฮะผักบุ้งของเรานะฮะ อีกวันสองวันก็น่าจะนะเริ่มทยอยเก็บทำกับข้าวได้เนาะ นะแต่ก็มีบางต้นในที่นะมันก็โตพอแล้วนะน่าจะนะเก็บได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ที่แน่ๆนะชะอมตอนนี้โอ้โหนั่นข้างบ้านพี่เสือนะ โอ้ยอดแน่นไปหมดเลย อินทิราเก็บชะอมเหรอ แต่เราเก็บแตงแล้วนี่นะฮะแตงของเราทั้งหมด10ลูกอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ1ลูกใหญ่กับ9ลูกเล็กนะฮะ
ขอเก้าอี้ทั้งนั้น จะหงายหลังหรือเปล่าเนี่ย
ยิ่งได้เกิดเด็กกว่าย่าอีกนะ ไม่ไหนหลังนะ เอามา ผักหนาไปใส่แล้วอินทิราแบบนี้
โอเคพอแล้วไม่ต้องเก็บแล้วนะชะอมนะ
แต่อมนะพอแล้ว
มันเยอะแล้วดูคุณผู้ชมดู โอ
ล้างแล้วใช่ไหมนะ
้ยงามมากนะฮะ
ล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
ล้างแล้วทึกเลย ทึกเลยใส่เลย มา อันนี้เป็นจองพิเศษ ไม่มีใครได้มันแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
เพราะว่า
เพราะว่ามีหนึ่งเดียวในจุดอยู่ในนาที่ตรงนี้ ไม่มีใครทำ โอ้ยแก่เกินอินทิราเลย
กินไป
ส้ม ผักเน่าเพื่อนอยู่เลย ได้ผัวเท่าบ่
ฮะ กินอะไรไม่ผัวเท่า
เก็บแก่เกินนี่
อ๋อ แต่หญ้ามันเอ็นอ่อนอยู่นะ เปลือกมันอ่อนอยู่นะ
แล้วเรามันก็ใส่ไม่ได้มันกาบมัน
ล่ะ
มันใส่ไม่ได้มันกาบมัน
ใส่ลงไปเลยเหรอ
ใส่ลงไปเลย
หัวเอาไหมหัว
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาหัว
เอาแต่ตัวเอาแต่ตัวมัน
เอาแต่เนื้อมัน
แต่เนื้อมัน
ล้างมือแล้วนะคุณผู้ชม กรมอนามัยไม่ต้องมาเตือนนะคะ กรมอนามัยขาไม่ต้องมานะกรมอนามัย
เพราะเราทำผ่านความร้อน เราทำผ่านความร้อนแล้วค่ะ
น้ำพริก เขาเรียกว่าอะไรป่นกุ้งเลยอ่ะ
ป่นกุ้ง
เขาเรียกว่าป่นกุ้งนะฮะ พอดีว่าเรามีกุ้งเหลือจากการกิน
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี้นะฮะ
เราก็เลยมาปนต่อ
อืม ก็คิดถึงหมาที่บ้านเลยอะ
เนาะ
มันกินกุ้งดีดี
เดี๋ยว
หางกุ้งหัวกุ้ง มันชอบมากเลยหมาที่บ้าน
อืม
วันไหนที่เรากินกุ้งย่างที่บ้านจะกินทุกวันอาทิตย์ไง
อ๋อเหรอ
ที่บ้านจะกินหมูกระทะทุกวันอาทิตย์ที่สุรินทร์น่ะ
เหรอ
อืมโอ้มันดีใจเป็นพิเศษเลยวันนั้นนะ
บ้านค่อยไม่มีแล้วบ่ได้มีกินแล้วบ้านค่อยนี่ บ่มีกินอาหารบ่มีกินอาหารเนื้อนี่แล้ว กินแค่นี้แหละกินบ้านๆแบบนี้แหละ คันบ่มีงานคันบ่มีงานใหญ่คันบ่ไปก็บ่ได้กินแล้วคันบ่ถึกเลข
แต่เมื่อคืนนี้ยอมรับเลยว่าเป็นวันที่กินกุ้งเยอะที่สุดในรอบหลายปี
อ่า กินเยอะมากย่าก็กินย่าตั้งใจแล้วเยอะขนาดนี้ย่าจะกินเยอะๆกินให้อิ่มหลายวันเลยย่าบอก
อืม มันเต็มหม้อเบอร์28อ่ะ
อืม
กุ้งเมื่อคืนเนี้ยไม่รู้ว่ากี่กิโล
เห็นป้าบอกว่าป้าอ้วนบอกว่าเอาเลยจัดให้จัดให้
อืม อืม
กินแค่ไหนเอาเลย
อืม
แอดมินนะคะแอดมินแอนนะคะแอดมินเปรี้ยวนะคะ จัดเลยนะคะถ้าป้าไม่เข้านั้นหรอกแต่แอดมินนี่สิ
อืม
เมื่อคืนนี่หลอกว่าให้ลุงกินอะไรนะ ลุงถึงขำน่ะเสือ
อืม
หลอกว่าให้กินวุ้นเส้นวุ้นเส้นอร่อยนะ โอ้ยขันวุ้นเส้นอร่อยก็สิบ่ซื้ออันหมู อันบ่ซื้อกุ้งตัวโลละ200แล้วก็หัวนี่ก็คิดว่าเดา
เออแกเริ่มหัวเราะตอนที่พูดเรื่องวุ้นเส้นอร่อยนี่แหละ
เออแต่ เออแอนบอกว่าวุ้นเส้นอร่อยนะ
อืม
ขันวุ้นเส้นอร่อย ก็บ่ซื้อกุ้งเลยแล้วก็หัวแล้วบัดนี้มาเจออีกหอยเน่าอีกบัดนี้ <laughs> เอาอีกประดาออกทางอันนั้นเลยใช่ไหม
น้ำพุ่งเลย
ประดาน้ำพุ่งเลย
เดี๋ยวกดไฮไลท์ก่อนเสือไม่ได้ถ่าย